เศษ สองร้อยสามสิบเอ็ด ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันผิดรึไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจี้ยน เล่ม สิบหก แรงเอบวกซินได้ส่งจดหมายนัดเดทมายังเบล ทำเอาทั้งเฮสเทียแฟมิเลียต่างต้องตกใจ อีกทั้งเหล่าสาวเสิร์ฟในร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์ก็อยากรู้จนแอบติดตามไป ทั้งได้ปะทะกับนักผจญภัยของเฟรย่าแฟมิเลีย และยังเป็นการเปิดเผยถึงตัวตนที่แท้จริงของซิน ในเล่มนี้เหมือนกับเริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่สนุกสนานสไตล์ love comedy ถึงเรื่องราวการเดทของเบลและซินที่มีคนคอยแอบสะกดรอยตาม ตามสูตรก่อนที่จะมีจุดหักมุมถึงสองจุด ถึงการพบเจอหลังจากได้จากการและตัวตนของซิน ทำให้ทั้งเรื่องอ่านได้สนุกสนานทั้งเรื่องราวความรักและการต่อสู้ ลุ้นระทึกไปตลอดเล่มจนต้องอดเอาใจช่วยให้ซินสมหวังไม่ได้ แต่ในเวลาเดียวกันเสียดายถึงตัวละครอื่นๆจนอยากจะให้เรื่องนี้จบแบบฮาเร็ม แต่คงยากอีกทั้งยังเป็นการปูพื้นเพื่อส่งไปยังเล่มต่อไปที่จะต้องสนุกและมันแน่ๆจนอยากจะรีบอ่านต่อเสียเดี๋ยวนี้ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับซิน สาวเรียกแขกของร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์ได้เข้าพบเทพธิดาเพื่อตกลงเงื่อนไขอะไรบางอย่าง วันต่อมาที่เฮสเทียแฟมิเลียเฮลุนผู้ติดตามเทพธิดาคนสนิทของเทพธิดาเฟรย่าได้มาพบเบลพระเอก พร้อมทั้งยื่นจดหมายนัดเดทของซินในช่วงวันแรกของเทศกาลเทพธิดา ทำเอาเฮสเทีย เทพธิดาประจำแฟมิเลีย ลิลิรูกา ซัพพอร์เตอร์ และฮารุฮิเมะ เมดสาวจิ้งจอกต่างตกใจถึงกับเจอการรุกอย่างคาดไม่ถึงของซิน ที่ทั้งสามต่างก็แอบวางแผนลับหลังคนอื่นๆจะชวนเบลไปเดทเช่นกัน ด้านซินได้บอกถึงเรื่องราวการเดทของตนให้กับทุกคนที่ร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์ทราบ ทำเอาเหล่าเพื่อนสาวเสิร์ฟในร้านถึงกับตกใจ ส่วนริว เอลสาวที่ทราบถึงกับรู้สึกถึงหน้าอกที่ร้อนรุ่ม แต่ก็ยังเลือกที่จะสนับสนุนซินที่เป็นเพื่อนรักและผู้ที่มีบุญคุณกับเธอ เบลที่สงสัยถึงคิดไปหาซินที่ร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์ เพื่อถามเธอถึงเรื่องการเดทแต่กับโดนเฮดิน เอล นักผจญภัยอันดับหนึ่งของเฟรย่าแฟมิเลียลักพาตัวไปเพื่อให้เบลที่ไม่ประสีประสาเรื่องผู้หญิงฝึกถึงการเดทจนทำให้ซิลพอใจโดยที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ไม่งั้นอีกฝ่ายจะไปถล่มยังเฮสเทียแฟมิเลีย เบลต้องเจอการฝึกฝนเพื่อเป็นสุภาพบุรุษและโดนบังคับให้เข้าไปหาเงินเพื่อใช้ในการเดทในดันเจี้ยน ถ้าเจอนักผจญภัยผู้หญิงก็ต้องแกล้งลากมอนสเตอร์ให้ไปโจมตีแล้วทำทีเป็นเข้าไปช่วยเพื่อสร้างความประทับใจตลอดจนต้องไปทานขนมที่ขายเฉพาะคู่รักกับคาซานดรา นักผจญภัยที่สามารถทำนายได้ ที่พอผลัดกันป้อนก็ทำเอาเธอไอจนหมดสติไป เพื่อฝึกให้เบลมีความคุ้นชินกับสาวๆและทำให้พวกเธอพอใจ อาเมีย แคทพีเพิลเมลลายส้มใช้หอก ลูนอ อดีตนักฆ่าเผ่ามนุษย์ และโคลเอ อดีตนักฆ่าแคทพีเพิลแมวดำ สาม สาวเสิร์ฟของร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ต้องการหยุดพักช่วงงานเทศกาล เพราะอาเมียอยากไปเที่ยวเดินกินอาหาร ส่วนลูนอกับโคลเอต้องการแอบตามซินไปเดท จึงปรึกษากันถึงการหาวิธีหนีงานจากร้าน โคลเอจึงเสนอให้ตามคนของเฮสเทียแฟมิเลียมาทำงานแทนพวกตน ถือเป็นค่าตอบแทนที่เฮสเทียเคยขอร้องให้ทั้งสามคุ้มครองเฮสเทียลงไปยังชั้นลึกเพื่อช่วยตามหาเบลและพรรคพวก จึงทำให้ทุกคนในเฮสเทียแฟมิเลียต้องมาทำงานในร้านแทน พอถึงวันเดท เบลที่สวมชุดสูทราคาแพงได้มารอก่อนเวลาห้าชั่วโมงก่อนที่ซินจะมาถึงแล้วไปเดทกันท่ามกลางสายตาของนักผจญภัยระดับหนึ่งของเฟรย่าแฟมิเลียที่จับตามองดูและพวกอาเมีย ลูนอและโคลเอทั้งสาม ที่แอบสะกดรอยตามมาจาลากริวมาด้วยอีกคน เบลได้พาซิลไปยังถนนเดดาลัสที่เป็นย่านเสื่อมโทรมของเมืองที่มีสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ซินเคยมาดูแลอยู่ พบพวกเด็กๆออกร้านขายเหล้า พวกเด็กๆได้ชวนซินมาร่วมเต้นรำอย่างมีความสุขก่อนที่ออสเซียนเด็กที่สถานเลี้ยงเด็กคนหนึ่งจะหกล้มร้องไห้ ซินจึงเข้าไปปลอบออสเซียนให้หายเจ็บด้วยความอ่อนโยน โดยไม่สนใจชุดของเธอจะเปื้อนเลือดหรือเศษดินหรือเปล่า เบลจึงยื่นมือไปหาซินแล้วชวนเธอเต้นรำอย่างมีความสุขท่ามกลางเด็กๆที่หัวเราะอย่างสนุกสนาน พวกเบลกับซินกลับมาเดินเที่ยวอย่างมีความสุขในถนนสายหลักถึงกับป้อนลูกอมให้กันท่ามกลางการติดตามของอาเมียที่กินขนมอย่างเอร็ดอร่อย โคลเอสาวโสดที่อิจฉาถึงกับกระอักเลือดออกมา ส่วนริวที่จ้องมองตาไม่กระพริบถูกกระตุ้นจนอายและไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็นถึงการเดทที่เหมือนคู่รักมากกว่าจะเป็นแบบเพื่อนอย่างที่คิด ทำเอาริวที่รับรู้ต้องยอมรับถึงความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อเบลอย่างไม่สามารถปฏิเสธได้ ที่ร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์เฮสเทียที่ทำจานแตกมากมายจึงเจอมีอาเจ้าของร้านบ่นลิลิรูก้าที่เห็นว่า เฮสเทียอยู่ไปก็มีแต่จะสร้างงานเพิ่มจึงส่งสัญญาณให้เฮสเทียไปตามหาเบลส่วนพวกตนที่เหลือจะทำงานแทนเองท่ามกลางมีอาที่ทำเป็นมองไม่เห็น หลังทานข้าวเที่ยงที่ซินทำมาในระหว่างที่เดินผ่านเสาที่เหล่าเทพธิดานั่งอยู่เพื่อให้ทุกคนอวยพรสายตาของเบลไปสบตากับเฟรย่าเทพธิดาแห่งความงามเข้าซินที่เห็นจึงลากเขาเดินออกไปเที่ยวงานต่อ เบลที่กำลังเดินเที่ยวกับซิลบังเอิญไปเจอยังอายเจ้าหญิงดาบจึงตกใจทำอะไรไม่ถูกซินที่ไม่รอช้ารีบเกาะแขนของเบลพร้อมทั้งบอกว่าทั้งสองกำลังเดทกัน ทำเอาอายที่ตกใจถึงกับรู้สึกไม่สบายใจและสับสนก่อนที่ซินจะลากเบลหายไปพอเฮสเทียมาพบไอที่ยืนงงทำอะไรไม่ถูกอยู่จึงลากไอไปตามหาเบลที่กำลังเดทอยู่ด้วยอีกคน ซินที่ไม่อยากให้ทุกคนสะกดรอยตามจึงขอร้องเบลให้พาเธอหลบหนีเบลจึงไปร้านขายอุปกรณ์เวทมนต์ซื้อยังผ้าคลุมล่องหนกับน้ำยาลบกลิ่นก่อนที่จะพาซิ่วหลบหนีจากทุกคนได้แม้กระทั่งไอหรือพวกเผ่าสัตว์ มีเพียงเฮดีนที่เห็นแต่แกล้งปล่อยไปเบลจึงพาซิ่วไปยังวิหารพูดเซนฟูแลนด์วีรบุรุษที่เล่าถึงตำนานความรักของวีรบุรุษกับผู้ที่จบลงด้วยความเศร้าเพราะสุดท้ายวีรบุรุษได้แต่งงานกับนักบวชแทน ซินชอบเครื่องประดับที่สามารถแยกกันออกเป็นสองชิ้นของพูดและอัศวินได้จึงขอให้เบลซื้อ ส่วนของพูดเธอจะติดไว้ที่ผมและส่วนของอัศวินจะกลัดไปที่เสื้อของเบล ก่อนที่จะไปทานอาหารที่ร้านสปูนอควาบนเรือสำราญ เฮสเทียที่คาดกับเบลจึงกลับไปยังคฤหาสน์เตาไฟ ฐานที่มั่นของเฮสเทียแฟมิเลีย ทำให้เจอยังหมายกำหนดการของเบลแล้วจึงลากไอมาดักรอในร้านอาหารสปูนอควาในขณะที่พวกริวอาเมียลูนอและโคเอก็แอบตามทั้ง สองขึ้นมาในฐานะพนักงานเสิร์ฟแต่ระหว่างทานอาหารนักผจญภัยของเฟรย่าแฟมิเลียกับบุกขึ้นมาหมายจัดการเบลเพื่อปกป้องซินแต่ไอกับพวกของริวที่เห็นเข้าจึงเข้าไปต่อสู้ขัดขวาง ซินจึงฉวยโอกาสนี้พาเบลหนีด้วยการกระโดดลงไปในแม่น้ำ เบลพาซิลขึ้นมาจากแม่น้ำในสภาพที่เปียกน้ำมาโผล่ที่สะพานวีรบุรุษที่มีรูปปั้นวีรบุรุษมากมาย ก่อนเดินไปยังรูปปั้นวีรบุรุษคนสุดท้ายที่สู้กับมังกรดำมหาวีรบุรุษอัลเบิร์ตที่เขาสงสัยว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับไอซินจึงพาเบลเข้าไปพักเหนื่อยและตากเสื้อผ้าที่เปียกในโรงแรม หลังจากที่อาบน้ำเสร็จซินก็ชวนเบลนอน แต่ซินได้กอดเบลจนทำให้เขาคิดที่จะเผลอใจมีอะไรด้วยอย่างลืมตัว แต่ไฮโรกลิฟที่สลักบนหลังของเขากับลุกไหม้คล้ายขัดขืนดึงสติกลับคืนมา ก่อนที่ทั้งสองจะนอนร่วมเตียงแต่ไม่มีอะไรกัน พอเบลตื่นขึ้นมาซิลก็ได้หายตัวไปแล้ว เบลที่ไม่ได้กลับคฤหาสน์เตาไฟและหายไปทั้งคืนกับซิน ทำเอาเอสเทียถึงกับตกใจต้องรีบลากไอไปหาเฮอร์เมส เทพชาย เพื่อสั่งให้แอสซี่ หัวหน้านักผจญภัยของเฮอร์เมสแฟมิเลีย ตามหาทางด้านริวก็สติแตกเพราะซินไม่กลับร้านทั้งคืนจนคิดถึงเรื่องที่ทั้งสองได้ค้างคืนด้วยกันก่อนที่จะโดนพวกอาเมียลากออกไปตามหาเบลที่ตื่นขึ้นมาไม่พบซินจึงออกตามหาเธอด้วยความเป็นห่วงเบลได้พบเวล ช่างทำอาวุธของเฮสเทียแฟมิเลียที่ร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์จึงทราบว่าซินยังไม่กลับมาเวลจึงถามถึงความรู้สึกของเบลที่มีต่อซินเพราะถึงตอนนี้คงแกล้งโง่ไม่ได้แล้วล่ะ เบลยังคงวิ่งตามหาต่อไปก่อนที่จะพบออตต้านักผจญภัยที่เก่งที่สุดในเมืองของเฟรย่าแฟมิเลียได้ชี้บอกเบลจึงวิ่งไปตามทิศทางที่ออตต้าชี้จึงได้พบซิลนั่งอยู่ในย่านอุตสาหกรรม เบลจึงได้มอบเข็มกลัดที่ซินลืมไว้ให้กับเธอแต่ระหว่างนั้นเองเฮกนี่ ดาชาเอล นักผจญภัยระดับหนึ่งของเฟรย่าแฟมิเลียได้เข้ามาโจมตีหมายจะสังหารซิน เบลจึงได้แต่เข้ามารับดาบอีกฝ่าย ทำเอาเฮกนี่ต้องต่อสู้อย่างลำบากเพราะไม่สามารถทำร้ายเขาได้พวกของริวได้มาถึงพอดีริวจึงได้รับมือกับเฮกนี่แทนโดยให้เบลพาซินหนีไปแต่สี่พี่น้องกันลิเวอร์ก็ได้มาขวางไว้พวกอาเมียลูนอและโคลเอทั้งสาม จึงเข้ามาต่อสู้แต่พวกของริวลูนอและโคลเอกลับต้องพ่ายแพ้ล้มลงมีเพียงอาเมียที่ไม่ยอมแพ้ก่อนที่จะเผชิญหน้ากับอเลนพี่ชายของเธอจนอาเมียต้องหลีกทางให้เบลที่วิ่งมาพบพวกของเฮสเทียที่มาตามหา เบลจึงขอให้ไอกับแอสซี่เข้าไปช่วยถ่วงเวลานักผจญภัยของเฟรย่าแฟมิเลียไว้ก่อนที่จะพาซิลวิ่งหนีไป เฮสเทียจึงถามเฮอร์เมสถึงตัวตนของซินแท้จริงเป็นใครเป็นเทพธิดาหรือเปล่า เบลพาซิลวิ่งหนีไปจนเหลืออยู่กันแค่ตามลำพัง ซินจึงเข้ามากอดเบล เบลจึงได้ถามว่าเธอเป็นใคร พร้อมทั้งการยังมีดสั้นที่ซินจะแทงเขา ซินจึงถามออกมาว่าเบลรู้ได้อย่างไง เขาจึงตอบว่า เขาได้ยินเสียงอาวุธในกระเป๋าของซินและแน่ใจเมื่อมอบเข็มกลัดให้ เพราะเข็มกลัดนั้นมันเป็นเข็มกลัดอัศวินของเขา แต่เบลยังเลือกที่จะปกป้องแม้รู้ว่า เป็นซินตัวปลอม ซินจึงยอมรับความพ่ายแพ้พร้อมทั้งบอกถึงที่อยู่ของซินตัวจริงให้กับเบล ทั้งยังทำให้เบลทราบว่าเธอและซินมีความทรงจำและความรู้สึกร่วมกัน ส่วนเธอที่ปลอมตัวมาหมายลอบสังหารเบลในวันที่สอง ได้แพ้พนันกับเทพธิดาแล้วจึงต้องหยุดมือ เมื่อเบลจากไปพวกเฮกนี่ได้มาถึงพร้อมทั้งต่อว่าซินตัวปลอมที่คิดสังหารเบลที่เป็นของเทพธิดา ซึ่งซินตัวปลอมที่โดนเฮกนี่ทำร้ายบาดเจ็บได้เผยร่างที่แท้จริงออกมาคือเฮลุน พร้อมทั้งบอกว่าเธอไม่ยอมให้เทพธิดาต้องตกต่ำเป็นเด็กสาวธรรมดาอย่างเด็ดขาด เฮกนี่จึงด่าเธอว่าพวกคลั่งเทพ แต่เฮลุนที่หัวเราะได้บอกว่าเรื่องราวของเด็กสาวได้จบลงแล้ว เมื่อเบลได้ไปพบยังซินที่รออยู่โดยมีเฮดินเป็นผู้พิทักษ์ก่อนที่เขาจะหายไปพอเบลมาถึงซินได้ก้าวเข้ามาหาเบลพร้อมทั้งบอกว่าชอบเขาเบลจึงตอบไปว่าขอโทษครับท่ามกลางสายฝนที่ตกใส่ร่างของซินที่อยู่คนเดียว ซินได้ร้องเรียกให้ออตต้าปรากฏตัวออกมา ซินได้ดึงผ้าผูกผมออกเผยรัศมีแห่งเทพออกมาพร้อมทั้งสั่งออกไปว่าเตรียมตัวซะจะไปชิงตัวเด็กคนนั้น เวลาของเด็กสาวได้จบลงแล้วพร้อมทั้งคำกล่าว ไม่มอบให้ใครทั้งนั้นเบลจะทำให้เธอเป็นของฉัน ปลอในอดีตมีเด็กสาวจากย่านอุตสาหกรรมชื่อซินได้พบเทพธิดาจึงขอพรจากเทพธิดาให้ตัวเธอได้เป็นเทพธิดา ซึ่งเทพธิดาก็ได้มอบพรให้กับเธอเป็นเทพธิดา แต่ขอแลกกับชื่อของเด็กสาวมาคือซิน